ไปแล้วพี่น้องไปแล้วสิท่านบ่นี่เสียภาษาสวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้อง สวัสดีผู้ที่มักการตกปลาชะโดสุผู้สุคนครับ มื้อนี้เสียภาษากับพาพี่พาน้องมาตกปลาชะโดหนาดินครับ กะมีเหยื่อปลาดุกครับกับเอ่อ ตับไก่ แล้วก็เออไก่นะครับผสมเลือด แซ่บๆอูมามิเลยนะครับเนาะแต่ว่าสิมีโต้มาฝากพี่ฝากน้องบ่จังไดก็ติดตามนะครับเนาะให้กำลังใจครับทีมงานเซียนปลาสาครับ อูมามิคือหยัง อ่ะมันหมานครับมันหมาน หลังแรกผ่านไป เรียบร้อยครับพี่น้องได้โต้มาให้พี่ให้น้องได้เมือง นะครับเจอตะขอ สูตรเซียนปลาสาเข้าไปยู่จึกนะครับ แต่ตัวหน่อยไปหน่อยนึงนะครับแต่อย่างหน่อยก็ได้โต้ให้พี่ให้น้องได้เมืองนะครับเนาะ จะได้ติดตามครับเซียนปลาสาแต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อย ไปแล้วครับพี่น้องไปยังไวเลยครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ไปไหน ใส่ล่ะ ใส่ โอ้ยของกันอีกแล้ว มันย้อนครับพี่น้องมันย้อนมันย้อน มันย้อนมันย้อนมันแล่นเข้ามา มันแล่นเข้ามามันแล่นเข้ามาพี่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  ได้ปะ มีโต้ปะ มีโต้ปะ ไหล่ะ ไหล่ะไหล่ะ โอ้ยของอีกแล้ว นี่พี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย ได้โต้ใหม่พี่น้องเมืองเรียบร้อยครับ แต้มที่สองมาแล้ว อยากโดนเร็วครับลงเยอะไปวังหันเอง นะครับ แต่ว่าของอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน แต้มที่สองมาแล้วแต่ว่าของ ข้อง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  เดี๋ยวจะได้ปลดก่อนครับปลดก่อนปลดก่อน โอเค เรียบร้อยครับพี่น้อง แต้มที่สองมาแล้วนะครับ นี่นะครับให้เมืองกัน แต้มที่สองปลาตัวน้อยครับถึงสีน้อยจังไดกะถือว่าเป็นแต้มคือกันนะครับเนาะ ติดตามนะครับเนาะว่าสีแต้มที่สามสีมาย่ำใดครับ เสียภาษาครับไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วท่านบ่เนาะ <laughs> ข้าแต่เมืองโทรศัพท์ ไปแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว กด โอเคกดแล้วลุย ใส่ล่ะ โอ้ยข้าแต่กดโทรศัพท์ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วสิท่านบ่นี่ไอ้ โอ้ แล่นหอดฝุ่นเขาเดียว โอ้ยติดหมด เออ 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 ของหมดพี่น้อง เออบักไล่ บักไล่บักไล่ โอ้ยบักไล่บักไล่ไง แต่ว่าของมาหมดเลยสี่หลัง มันเอาหนวดเดียวสีหลังเลยพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าเบ็ดของกันมุนอายะเลย เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลดก่อนพี่น้องปลดก่อน เดี๋ยวตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน ตอนนี้ตอนนี้ปลากินเบ็ดครับแต่บูตัวไหนกิน มันลากเบ็ดมุน ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่นเอาขึ้น เบ็ดเบ็ดยุงเบ็ดยุงพี่น้อง เบ็ดยุงเบ็ดยุง เอา เอาคันเอาได้ เบ็ดเบ็ดพันกันเบ็ดพันกันตั้งแต่ตัวที่สามแล้วกำลังปลดตัวที่สามผลปรากฏว่า จากหลังได้กิน โหแต่ว่า มุน มุนอะไรเงี้ย เบ็ดของกัน เอา เอาพี่น้องผมจะเอาได้จังไหนเอา ได้เสีย ได้เสีย ทีมแท้ๆงานนี่ นะครับเอา เอามือดึงนี่แหละ เอาสีไดโต้บ่ไดโต้มาเมืองครับพี่น้อง เนื่องจากเชือกเชือกพันกันเหมือน โอ้ย โอ้ยโคตรฮะ โบโมมียังสีเบาเลยตอนนี้คือ พันกันมุนอุยปุยเลย กำลังปลดตัวที่สามอยู่ตัวที่สี่กินแล้วมันของกันหมดเลย โอ้ย พี่ มาแล้ว โอ้ย แต่แต่ตกปลามากก็มีมือนี่แหละพี่น้องที่ว่า มัวแห้ง ตัวที่สามพ่วงใดบางหนึ่ง ปลดบ่ทันแล้ว นี่ ยังยังยังปลดบ่ทันแล้วบัดท่านี้ตัวที่สามนี่ไปดึงของอุ้ย ไปดึงของกันหมด บัดท่านี้ตัวที่สี่บัดกินแห้งมุนไม่ใหญ่เลยวันนี้ เอ้า บ่มีหยังสิบรรยายนะครับคลิปนี้บ่มีหยังสิบรรยายโอ้สุดๆอีหลีนะครับแต้มที่สี่มาแล้วครับ ถึงสีหน่อยแต่ก็แต้มที่สี่แต่ว่าไอ้ตัวหน่อยนี่เฮ็ดแสบแห้ง โอ้สุดๆครับพี่น้อง แต้มที่สี่มาแล้วโอ้ เที่ยงละพี่น้องสีเมื่อละได้บาทนี่ นะครับนี่ผลงานมื้อนี้นะครับ โอ้หนัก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  สี่แต้ม นะครับสี่แต้มผลงานมื้อนี้ เสียดายแต้มแรก โอ้ยหนัก เสียดายแต้มแรกกดวิดีโอ บ่ทันนะครับก็เลยบ่มีช็อตเด็ดมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็โอเคครับ เสียดายสี่แต้มนะครับสี่แต้ม อ่ามีหลุดแน่มีหยังแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของการตกปลา จังไดก็ ฝากติดตามเลยนะครับเนาะเซียนปลาสาครับฝากติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับทีมงานน้องใหม่ ในวงการนะครับเซียนปลาสาครับ